ถ้าแกอยากจะมาเป็นลูกเขยฉัน แกต้องหาเงิน30 ล้าน มาไถ่ถอนบ้านฉันให้ได้
ไม่มีครับ
ไม่มี
ฉันต้องขอเชิญพวกคุณออกจากบ้านด้วยนะคะ
เรื่องทั้งหมดที่เป็นแบบนี้ก็เพราะแกคนเดียว ที่เกิดมาจนไม่มีปัญญาไถ่ถอนบ้านหลังนี้ให้ฉันได้
เราเลิกกัน
Lovely Family TV
ฮะ แฟนแกเนี่ยนะ เป็นพ่อค้าขายข้าวแกง
ใช่ค่ะคุณแม่
โอ้ย บ้านจะโดนยึดอยู่แล้ว ทำไมแกไม่หาแฟนที่รวยๆ เขาจะได้ช่วยแกได้
แหมคุณแม่ แฟนมันหาได้ง่ายๆซะที่ไหนล่ะ ยิ่งให้หาแฟนรวยๆนะ ยากยิ่งกว่างมเข็มในมหาสมุทรอีก
ฮะ แกนี่ไม่ได้ดั่งใจฉันซะเลย
เลิกบ่นสักทีเถอะค่ะคุณแม่ หนูหิวแล้ว ว่าแต่วันนี้คุณแม่ทำอะไรกินคะเนี่ย
ไม่มี เงินฉันหมดแล้ว
เอ้าแล้วฟ้าจะกินอะไรล่ะคะคุณแม่
นั่นมันเรื่องของแก
ฟ้านึกออกแล้ว
นี่ครับ
ขอบคุณครับ
อาหารอร่อยมากเลยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่นะครับ
ได้เลยครับ
พี่มิว
เอ้าฟ้า
นี่คุณแม่ฟ้าเองค่ะพี่มิว
อ๋อ สวัสดีครับคุณแม่
ใครแม่แก
คุณแม่คะ เดี๋ยวพี่มิวก็ไม่ช่วยเราหรอกค่ะ เป็นไงบ้างพี่มิว วันนี้ลูกค้าเยอะไหม
ก็ เยอะอยู่นะ พี่เพิ่งได้พักเมื่อกี้นี่เอง
ก็แค่เยอะ แต่ไม่รวย
คุณแม่ พี่มิวกินข้าวหรือยัง กินพร้อมฟ้ากับคุณแม่เลยไหม
ไม่เป็นไร พี่ยังไม่หิว ฟ้ากินกับคุณแม่ก่อนเลย
งั้นฟ้ากับคุณแม่กินก่อนนะ
อืม
ไปค่ะคุณแม่กินกัน
ได้ลูก เอาฟ้าหยิบเลยลูกหยิบเลย
ได้ค่ะ
หยิบหลายๆจานเลยเอาไปเยอะๆได้ลูกได้
เอาอันนี้2 อันนะคะ
น่ากินทั้งนั้นเลย ฟ้าเอานี่ด้วยลูก
ค่ะ
เอาไปอีกเอาไปอีก เอาไปเยอะๆเลย
อิ่มจังเลยค่ะคุณแม่
อิ่มอย่างเดียวมันไม่พอหรอกลูกมันต้องอิ่มจังตังอยู่ครบ
หมายความว่ายังไงคะคุณแม่ อิ่มจัง ตังอยู่ครบ
โอ้ยฉันละหงุดหงิดกับแกจริงๆเลยมีแฟนจนแถมยังไม่ฉลาดอีก ก็หมายความว่ามื้อนี้กินฟรียังไงล่ะ
โธ่คุณแม่ พี่มิวเขาเป็นแฟนหนูเขาก็ต้องให้กินฟรีอยู่แล้วสิคะ ใช่ไหมคะพี่มิว
ใช่ฟ้า พี่ไม่คิดเงินหรอก
เห็นไหมคะคุณแม่
นี่มิว บ้านฉันถูกธนาคารขายทอดตลาดไปแล้วอีก3 วันจะมีเจ้าของใหม่มาวางเงิน ถ้าแกอยากจะมาเป็นลูกเขยฉันแกต้องหาเงิน30 ล้านมาไถ่ถอนบ้านฉันให้ได้ อย่างว่าแหละพ่อค้าขายข้าวแกง10 บาทอย่างแกต้องหาเงินมาซื้อคฤหาสน์ให้แม่ยาย30 ล้านจะมีปัญญาเหรอ
แหมคุณแม่ พี่มิวเขารักหนู ยังไงเขาต้องหามาให้ได้อยู่แล้ว ไม่ทำให้หนูลำบากหรอก ใช่ไหมคะพี่มิว
คุณแม่ครับ ถ้าผมหามาไม่ได้ล่ะครับ
บ้านฉันก็จะโดนยึดนะสิแล้วแกก็ไม่ต้องมายุ่งกับลูกสาวฉันอีก
คุณแม่ หยุดเดินไปเดินมาสักทีได้ไหมคะฟ้าเวียนหัวหมดแล้วเนี่ย
จะให้แม่อยู่เฉยๆได้ยังไงจนป่านนี้แล้วแฟนแกยังไม่โผล่หัวมาช่วยอีกนี่ถ้าแฟนแกหาไม่ได้แกเลิกกับมันไปเลยนะไม่มีประโยชน์
ถ้าไม่ช่วยหนูก็ไม่เอาหรอกค่ะคุณแม่เสียเวลา
สวัสดีครับคุณแม่
หวัดดี ฉันก็นึกว่าคนที่จะซื้อบ้านมาแล้ว
พี่มิวพี่มาช่วยฟ้าแล้วเหรอ
ใช่ พี่ตั้งใจจะมาช่วยฟ้า
แสดงว่าหนูมีเงิน30 ล้านแล้วใช่ไหมลูก
ไม่มีครับ
ไม่มี
ใช่ครับ
แล้วแกมาทำไม
เรื่องแค่นี้พี่มิวยังช่วยฟ้าไม่ได้ฟ้าผิดหวังในตัวพี่มากเลยนะฟ้าอุตส่าห์เชื่อใจพี่
งั้นแกก็ไม่ต้องมาเป็นแฟนกับลูกสาวฉันออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวก่อนครับคุณแม่ฟังผมอธิบายก่อน
ไม่ ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะไป
สวัสดีค่ะ ฉันเป็นคนที่จะมาซื้อบ้านหลังนี้ค่ะ
ซื้อบ้าน ทำยังไงดีคะคุณแม่
ฉันติดต่อธนาคารไว้แล้วค่ะ ธนาคารแจ้งว่าหลังจากชำระเงินภายในวันนี้ พรุ่งนี้จะมีการโอนบ้าน ฉันต้องขอเชิญพวกคุณออกจากบ้านด้วยนะคะ
ฮะออกจากบ้าน คุณคะฉันขอซื้อต่อจากคุณได้ไหมคะฉันผ่อนให้เดือนละ5,000ค่ะฉันขอร้องแล้วนะคะ
ไม่ได้หรอกค่ะ เพราะฉันตั้งใจซื้อบ้านหลังนี้ให้กับพี่ชายของฉัน กรุณาเก็บของออกไปภายในวันนี้ด้วยนะคะ
ฟ้า เราจะไม่มีที่อยู่จริงๆแล้วลูกทำไงดี
ฟ้าก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะคุณแม่
คุณแม่ครับ
ไม่ต้องมาจับตัวฉัน เรื่องทั้งหมดที่เป็นแบบนี้ก็เพราะแกคนเดียวที่เกิดมาจนไม่มีปัญญาไถ่ถอนบ้านหลังนี้ให้ฉันได้อย่ามายุ่งกับชีวิตของพวกฉันอีก
คุณแม่ฟังผมอธิบายก่อน
ไม่ฟัง พี่หมิว เราเลิกกัน
ไม่นะฟ้า
ปล่อย ออกไปจากชีวิตฟ้าเดี๋ยวนี้เลยนะ
พี่มิว พี่ไม่ต้องเสียใจไปนะ พี่ต้องดีใจต่างหาก ที่ครอบครัวนี้ ไม่ต้องมาเกี่ยวดองกับพวกเราแล้ว
คุณพูดแบบนี้หมายความว่ายังไงคะ พี่หมิวเป็นอะไรกับคุณ
ก็ผู้ชายที่พวกคุณดูถูกคนนี้ เขาคือ พี่ชายของฉัน
งั้นก็หมายความว่าบ้านหลังนี้เป็นของ
ใช่ ฉันตั้งใจซื้อบ้านหลังนี้ให้พี่มิว แต่ฉันก็แค่อยากลองใจพวกคุณ ว่าถ้าพี่มิวช่วยเหลือพวกคุณไม่ได้ แล้วพวกคุณจะเป็นยังไง
พี่มิว พี่มิว เรากลับมาคืนดีกันนะ บ้านหลังนี้เราจะได้อยู่ด้วยกันไงนะพี่มิว
พี่คงไม่กลับไปแล้วล่ะฟ้า แล้วก็ขอบคุณฟ้ามากเลยนะที่ทำให้พี่ตาสว่าง
เรากลับกันเถอะพี่มิว
ได้
พี่มิว เดี๋ยวก่อนค่ะพี่มิว
มิวลูกมิวกลับมาก่อนลูก
หวังว่าพรุ่งนี้ ฉันคงไม่เห็นพวกคุณอยู่ในบ้านหลังนี้แล้วนะคะ
หมดกัน บ้านที่ฉันสร้างมา
คุณแม่คะ แล้วแบบนี้เราจะไปอยู่ที่ไหนล่ะคะ
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันลูก
อย่ามาจับหนู หนูไม่ชอบให้ใครมาแตะ อย่ามาของแวะ หนูไม่ชอบให้ใครเข้าใกล้ หนูเป็นฮิปโปแต่ว่าหนูตัวไม่ใหญ่ น่ารักโดนใจใครต่อใครเรียกหนูหมูเด้ง